สำหรับของคนอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่นะครับ ออโต้ฟาร์มตึงจริงนะครับ คือเป็นค่ายที่แบบ อืม ลื่นนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ โอเคครับ อืมสวัสดีทุกคนด้วยเนาะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวสคริปต์นั่นเองนะฮะ ก็ผมต้องขออนุญาตนะครับ ให้เครดิตเจ้าของสคริปต์นิดนึงนั่นเองนะ เพราะว่าสคริปต์นี้เป็นของจากช่องคนหนึ่งนะครับ ผมก็ เดี๋ยวผมขึ้นเครดิตให้แล้วกันนะครับ เป็นค่ายที่ตึงมากนะครับ ก็เป็นค่ายของเอ่อพี่เขานั่นเองเนาะ ก็ผมใช้ตัวรันทางด้านเป็นของตัวรันหยดน้ำนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวรันไดโดรเจนนะ วี ห้า นะครับทุกคน เหมือนตอนนี้นะครับ ตัวรัน F จะมีปัญหานะครับ เด้งบ่อยมากนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนละ ผมเลยต้องทำใจนะครับ มาเล่นตัวรันไดโดรเจน ถึงแม้จะแหลก แต่ก็ ขอให้ได้อัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ โอเคนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนั่นเอง ผมก็ขอฝากกดไลค์ให้ด้วยเนาะ โอเค เรามาเปิดตัวรันขึ้นเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวลิงก์ตัวรันไดโดรเจนนะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ข้างล่างนั่นเอง แต่ว่าผมยังไม่ได้ทันสอนหาคีย์นั่นเองเนาะ จะทำการวางสคริปต์ไปเลยเนาะทุกคน สคริปต์ผมจะแปะไว้ข้างล่างเนาะทุกคน โอเค ก็อย่าลืมไปติดตามเครดิตด้วยนะครับ ช่องพี่เขาก็คนค่อนข้างติดตามเยอะเลยนะครับ โอเค เหมือนบอกว่ายังไม่เป็นตัวเต็มนั่นเองนะครับ สคริปต์ของพี่เขาเนาะ นี่เลยนะฮะทุกคน อันนี้คือ ยังไม่เต็มนะครับผมก็คือ อันนี้คือแจกมาให้ฟาร์มเฉยๆนะครับสำหรับออโต้ฟาร์มนะครับ ก็ปิด ยู ไอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นโลโก้ของช่องพี่เขาเองเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ เอ่อฟาร์มกันเลย อันดับแรกเราออกจากประตูมิติก่อนเนาะ โอเค ผมก็ฟาร์มผลดอจนตันแล้วนะครับทุกคน โอเค แล้วก็เปิดมาเลยนะฮะ นี่นะครับ หน้าต่างของสคริปต์ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็เป็นของฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องหาคีย์เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำการเลือกอาวุธก่อนนะครับผม ก็คือตรงนี้เนาะ ผมจะใช้เป็นทางด้านของหมัดนะครับผม ก็มันเลือกหมัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เปิดเอ่อ super fast หรือ fast attack นะครับ ตี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ โอเค เราเปิด auto farm ไปเลยนะครับ นี่ เรามาดูกันนะครับว่าจะตึงหรือเปล่า ผมบอกได้เลยนะครับว่าค่ายนี้ไม่แหลกจริงนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นนะครับ ก็อัปเดตเร็วๆนี้นะครับ ก็รออัปเดตต่อไปนะฮะทุกคน อ่ะ นี่เลยนะครับ โอ้โห เป็นค่ายที่แบบ ยู ไอ เรียบง่ายนะครับผม แล้วก็ไม่ค่อนข้างแหลกเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะรอมอนเกิดนะครับทุกคน อ่ะ รอไปฮะ ยืนแอคไปหนึ่งสเต็ป แต่ผมแนะนำว่าใครที่จะเล่นตัวรันไฮโดรเจนนะครับทุกคน ถ้าอยู่โลกสามก็ผมแนะนำให้ปรับ ภาพนะครับ เพราะว่าเครื่องน้องๆอาจจะระเบิดได้นะฮะ <laughs> เพราะตัวรันไฮโดรเจนแหลกมากนะครับ ในความรู้สึกของผมนะ สำหรับของคนอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ครับออโต้ฟาร์มตึงจริงนะครับ คือเป็นค่ายที่แบบอืมลื่นนะครับ ที่มันไม่ลื่นก็เพราะตัวรันหยดน้ำนี่แหละ <laughs> โอเค ก็น้องๆคนไหนที่อยากเล่นเซิร์ฟวีนะครับ ผมก็แปะเซิร์ฟวีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแจกเซิร์ฟวีในดิสนั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าดิสกันด้วยนะครับ แล้วก็ไปห้องที่มีคำว่าแจกเซิร์ฟวีนะครับ ผมก็จะแจกเซิร์ฟวีเนาะ ก็จะรีลิงก์เซิร์ฟวีทุกคลิปเลยเนาะทุกคน นี่เลยนะ ผมให้เลยครับโน้ตหนึ่งในใจผมเลยค่ายนี้ สำหรับค่ายฟรีนะทุกคน อ่า ผมมองว่า ยู ไอ ค่อนข้างเท่นะครับทุกคน นี่เลย เท่จริงนะ นี่คือเท่มากเลยด้วย โอเค ก็คงจะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรอตัวเต็มของสคริปต์ค่ายนี้เนาะ ก็เขาบอกว่า เอ่อ จะมา จะรออัปเดตในเร็วๆนี้นะทุกคน เราก็ มาดูกันนะครับว่าจะอัปเดตฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะครับ ก็ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยเนาะ โอเค ในคลิปนี้ผมก็คงต้องไปแล้วนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยดื้อ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายฮะทุกคน บ๊ายบายครับ ก็อย่าลืมมาใช้กันด้วยนะครับ ค่ายตึงครับผม รักนะครับ จุ๊บมั่ว ไปละ บ๊ายบาย แต่เอาไปได้แล้วผมเนี่ย โอ้ ไม่เอา <laughs> น่าอาย <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย